ทุกคนก็ทำงานเพื่อเงิน เพราะเราต้องกินต้องใช้ แต่ทำไมนะคะ ในเมื่อทุกคนก็ทำเพื่อเงินเหมือนกันทั้งนั้นแหละ แต่ทำไมความสำเร็จจึงไม่เหมือนกันนะคะปอจะบอกแบบนี้นะคะว่าการทำงานถ้าทำงานทุกคนต้องอยากได้เงิน ถ้าทำงานแล้วไม่เอาเงินเรียกทำกิจกรรมไม่ได้ทำงานทำการกุศลนะคะ ดังนั้นการทำเพื่อเงินแต่ทำไมความสำเร็จเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะปอยกตัวอย่างแบบนี้นะคะว่าสมมุติมีคนสองคนชื่อนายกกับนายขออ่าแบบนี้นะคะทำงานตำแหน่งเดียวกันสองคนทำงานตำแหน่งเดียวกัน เงินเดือนเท่ากันนะคะพอถึงเวลาก็ได้รับเงินเดือนเหมือนกันนั่นแหละนะคะ แต่ว่านายกรู้สึกเหนื่อยกับการทำงานมากนะคะเพราะอะไร เพราะนายกนะคะ ในในความอยากได้เงินเนี่ย ในข้างในเนี่ยเป็นความโลภ ก็คือหมายถึงทำงานเพื่อเงินเท่านั้นทำงานด้วยความโลภแล้วเขาก็จะดีใจตอนทุกครั้งที่เงินเดือนออกแต่พอตอนทำงานรู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะถึงสิ้นเดือนสักทีอ่ะอยากได้เงินนะคะ ในขณะที่นายขอค่ะแน่นอนนายขอก็ต้องมาทำงานเพื่อเงินเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะคะแต่ไส้ใน เปี่ยมไปด้วยความรักค่ะ รักงานที่ทำนะคะดังนั้นนายขอจะทำงานทุกวันทุกวันด้วยความสุขนะคะด้วยความสบายใจพอถึงเวลาได้เงินเดือนนะคะจะมีความรู้สึกดีใจเหมือนได้โบนัสนะคะเพราะเขารู้สึกอยู่แล้วว่าทุกวันที่ทำงานคือความสำเร็จของเขานี่แหละค่ะคือความแตกต่าง สองคนได้เงินเดือนเหมือนกันเท่ากันแต่ความเหนื่อยไม่เหมือนกันดังนั้นใครก็ตามนะคะที่กำลังตกอยู่ในสภาวะนี้ก็คือว่า ทำงานที่ตัวเองไม่ชอบแต่จะลาออกหรือจะเลิกก็ไม่ได้นะคะปออยากให้ลองเปลี่ยนโฟกัสนะคะจากโฟกัสที่เงินเปลี่ยนเป็นมาโฟกัสที่ตัวงานนะคะ โฟกัสที่ตัวงานดูว่าการทำงานของเราเนี่ยเออวันนี้เราทำอะไรแล้วสำเร็จไปบ้างนะกับงานที่ทำแล้วให้ภาคภูมิใจกับความสำเร็จของเราแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็ให้คิดซะว่าการทำงานเนี่ยนะคะเป็นการพัฒนาตัวเองช่วยให้เราดีขึ้นนี่เป็นการมองข้อดีของงานนะคะจะได้ช่วยลดทอนความเหน็ดเหนื่อยในการทำงานทุกๆวันนะคะลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ